ละครไทยวิกฤตผู้จัดดังตัดใจปิดบริษัทชั่วคราว เซ่นวิกฤตละครไทยปิดบริษัทชั่วคราว ผลิตละครที่มีคุณภาพสู่สายตาแฟนๆมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง สำหรับผู้จัดชื่อดังอย่างนก สินจัย กับนก ฉัตรชัย เปล่งพานิช อย่างละครเรื่องที่เพิ่งจบลงไปใจพิสุทธิ์จากละครชุดดวงใจเทวพรหมที่ได้เรตติ้งสูง และละครเรื่องที่เพิ่งบวงสรวงไปหมาดๆอย่าง เกมรักปาฏิหาริย์ 23 กันยายน ชมพร้อมกันทางช่องวัน 31 ล่าสุดนก สินจัยได้ออกมาเผยว่า พี่นกชายเครียด ตอนนี้อยู่ระหว่างปรับตัว ตอนนี้ไม่มีละครให้ทำเหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้ปิดบริษัทชั่วคราว ทีมงานให้เขาออกเพราะดูแลไม่ไหว ตอนนี้ยังไม่มีละครให้ผลิต น้องๆก็เข้าใจ เขาอยู่กับเรามานาน พี่นกชายใจหาย ซึมก็ยังโอเค ยังมีทิศทางที่ให้ทำ เขายังไม่ถอดใจ ยังมีเสนอที่อื่นๆ แค่ใจเสีย